สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือจิสดากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยดรประกรณ์อาภาพันธ์ผู้อำนวยการจิสตาแถลงความร่วมมือร่วมกับกรมทรัพยากรน,น้ำโดยนายพาดนถาวรกฤิจลลศอธิบดีกรมทรัพยากรน,น้ำเพื่อการบริหารจัดการน้ำและภัยพิบัติทางธรรมชาติด้วยการนำเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศในการวิเคราะห์ศักยภาพของแหล่งน้ำพัฒนาส่งเสริมงานวิจัยทางด้านน้ำตลอดจนองค์ความรู้ต่าง ในการบริหารจัดการน้ำด้วยเทคโนโลยีวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่กรมพรัพยากรน้ำนะครับแล้วก็จิสตานะครับได้ร่วมมือกันในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและความรู้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศในการใช้ประโยชน์เพื่อการจัดการทรัพยากร,ร,ร,รน้ำของประเทศนะครับจิสดาเรามีข้อมูลที่อัปเดตททุกวันนะครับจากข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเรามีระบบภูมิสารสนเทศหรือเรียกว่า g i s นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญนะครับในการร่วมมือกับหน่วยง,งานอย่างเช่นสำนักกรมทรัพยากรน้ำนะครับในการใช้ข้อมูลเป็นประโยชน์ในกรวางแผนในอนาคตนะครับและการเตรียมพร้อมเพื่อสังคมและประชาชนครับ นายพาดนถาวรกลิจชลัอธิบีกรมสัพยากรน้ำได้เปิดเผยว่ากรมทรัพยากรน้ำมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศให้มีความมั่นคงยั่งยืนบนพื้นฐานที่ทันสมัยซึ่งการร่วมมือกับทางจิตดาจะช่วยยกระดับข้อมูลทางภูมิสารสนเทศเพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดสู่การออกแบบในเรื่องของนโยบายทางด้านน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องขอขอบพระคุณนะครับจิสดานะครับที่มาร่วมมือกันในวันนี้นะฮะซึ่งการปฏิบัติงานของกรมทรัพย์กรน้ำครับในการวางแผนเรื่องการจัดการน้ํานั้นนะครับนอกเขตชุมพรานจําเป็นครับที่จะต้องอาศัยองค์ความรู้นะฮะด้านภูมิศาสตร์สารสนเทศนะครับซึ่งเพื่อประกอบในการวางแผนเพื่อประกอบในการทํางานครับก็ถือว่าเป็นก้าวแรกนะฮะที่จะทําให้การทํางานนั้นชัดเจนขึ้นในการร่วมมือนะครับแล้วก็ คาดหวังว่าจะเป็นคอารร่วมมีนี้นะครับจะเพิ่มสิทธิภาพในการทํางานทั้ง,สอง,ส,องสองกลมนะฮะแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในการข้างหน้าครับ สำหรับขอบเขตค,ความร่วมมือของทั้งสองหน่วยงานซึ่งทั้งสองหน่วยงานจะร่วมมือกันในการแลกเปลี่ยนศึกษาข้อมูลวิชาการองค์ความรู้สังเคราะข้อมูลภูมิสารสนเทศเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพน้ำของน้ำต้นทุนให้สอดคล้องกับความต้องการน้ำนำไปสู่การกำหนดนโยบายด้านน้ำที่มีประสิทธิภาพเพื่อความสมดุลมั่นคงก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติต่อไป